ตอนนี้ก็เรากำลังเตรียม งานเตรียมอุปกรณ์เตรียม ความพร้อมเพื่อที่จะรอผู้ที่เข้ามาอบรมนะคะ คุณลุงก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ นะคะ ตอนนี้เรา แบบ สบายๆที่บ้านของเราเองนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ทำงานของป้าลุงนะคะ เราก็อบรมกันแบบสบายๆนะคะ แบบง่ายๆนะคะ แต่ก็จะเป็น สิ่งที่จะทำให้ องค์กรของเราที่จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างไรป้าก็หมุนหน้าหมุนหลัง กล้องวางตรงนี้ก็แล้วกันนะ
ภาพสองภาพภาพนี้ กีฬา ภาพนี้ นี่ ตัวนี้เนาะอันนั้นนะครับอันนี้พี่น้องจำเลยเด้อ นั่นก็ตามนะในยุคนั้นผมกับ ทำงานร่วมกับบิชอปทุกคนนั่นแหละ ด็อกเตอร์บรรจบก็ถือว่ากับสนิทเวลามาเฮ็ดงานท่านนี้เพิ่นก็มาเยี่ยมเนาะพอเนาะ แล้วก็อาจจะพูดถึงไปนะว่าเขาควรที่ยังของความยั่งยืนนะครับผมเลยให้ว่าเป็นพระมหาบัญชา เมื่อเพิ่นตั้งไปประกาศแล้วเพิ่นได้เฮ็ดหยังอีกครับ
ออกไปสั่งสอนชน ชาติและ
วันนี้ผมถามเนี่ยถามพี่น้องว่า มหาบัญชาเนี่ย
อันนี้คือการอบรม
อันนี้สั่งเหมือนทุกคนเนี่ยบ่ได้สั่งแต่อาจารย์วันจันทร์เนี่ย
การทำพันธกิจแบบยั่งยืนของ
คือมันสอดไม่สอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินชีวิตในแต่ละวันการใช้ชีวิตแบบเป็นแบบอย่างให้กับคนในครอบครัวเห็นให้กับคนรอบข้างข้างโบสถ์ข้างบ้านได้เห็นถึงชีวิตของเราว่ามันแตกต่างกับเขายังไงอันนั้นก็คือเป็นการประกาศเป็นการประกาศอยู่ที่ตัวเราค่ะ ในการสำแดงพระเยซูคริสต์ออกมาเป็นการประกาศที่ดีที่สุด
ครับ
ได้ประกาศเนาะว่าก็ ร้านค้าเนาะ
พยายามเพิ่มขึ้นทุกปีเพราะว่ารุ่นใหญ่ไปแล้วก็สิอาจจะเป็นอนุชนเนาะก็สิผ่านไปเฮาก็สิ ลูกหลานของเฮาก็สิเป้าหมายของเฮาก็สิเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็กิจกรรมต่างๆก็สิมี
เนาะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับกลุ่มอังกีฬาเนาะอันนี้มาจากท้องถิ่นนี่มันเป็นได้แล้วนะฮะเด็กน้อยอาจจะเริ่มจาก ปีนี้10 คน ปีหน้า
นี่ก็ เขาเอ่นว่าพันธกิจ ยั่งยืนค่ะ แนวคิด หรือว่านโยบาย ผู้เข้าร่วมค่ะหนึ่งเด็กและอนุชนค่ะ10 คนอันนี้คือเป้าหมายของเฮาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าวันหน้าเฮ็ดดีๆเฮาอาจจะเอาหน่อยหรือเอาหลายกว่านี้ก็เป็นได้ค่ะ ข้อ2วิทยากร วิทยากรนี่คือผู้มาจัดอบรมให้เฮานั่นนะค่ะอาจจะเป็นสบเฮาหรือว่าอาสารับใช้ประมาณนี้นะคะ <coughs> เขาตั้งเป็นตุ๊กตาไว้ ข้อที่ 3 ค่ะ พี่น้องมองเห็น ข้อ 4 สถานที่ในการอบรม กะเฮาจะ ตอนนี้เฮาจะเอาคริสตจักรพิบูลมังสาหารค่ะ <coughs> ข้อที่ 5 อุปกรณ์ อุปกรณ์เฮาจะมีอิหยังล่ะในการอบรม หรือว่าในการที่เฮาจะเฮ็ดโครงการนี่ล่ะ เครื่องดนตรีค่ะ
โอ้
เครื่องเสียง
เครื่องเสียง
ว่าเด็กน้อยเขาจะได้สนุกสนานเด้ในการฮ้องเพลงนะ
แม่นๆ
ข้อที่ 6 ผู้สนับสนุน บ่ฮู้ว่าผิดหรือถูกนะค่ะ แต่ว่า
ครับ
บ่มีผิดค่ะ
ตอนนี้ทุกคนมีโอกาสที่จะนำเสนอเป็นของท้องถิ่นนะครับ เรื่องระบบมันจั่งสิค่อยเข้าไป ตอนนี้เฮาเอาหัวใจ เอาภาระใจมาก่อนเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับกลุ่ม